คุณแม่ปรามนะคะ ถามว่าเวลาออกไปนอกบ้านลูกชอบเอาแต่ใจต้องทำยังไงคะอาจารย์คะ เวลาอยู่บ้านไม่เป็นเลยค่ะ น้องอายุสองขวบ อันนี้แปลกนะคะอาจารย์
ค่ะ
ปกติจะเอาแต่ใจในบ้าน แล้วนอกบ้านอยู่กับครูก็คือนิ่งกิ๊ก
อะฮะ
อ่าเป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
อันนี้กลับกัน
อือฮึ
อ่า
ค่ะ อันนี้ก็คือคุณแม่ก็ต้องหาสาเหตุก่อนเนาะว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะว่าเพราะอะไรเนาะ พฤติกรรมของเด็กที่แสดงออกเนี่ยจริง ๆ มันมีความหมายทั้งหมดเลยอะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหาสาเหตุหรือความเข้าใจก่อนว่า
อืม
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเวลาที่น้องเขาออกนอกบ้านแล้วเขาเป็นอย่างงี้ทุกที ถ้าจะเรียกเป็น โมเดล เรื่องของพฤติกรรมเนาะ มันก็จะมี A ตัวกระตุ้นที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่เรื่องของ
อือฮึ
B พฤติกรรม
เอ ไป บีอา
ใช่ แล้วก็ไป C ต่อนะคะ
อา
ก็คือผลลัพธ์อะไรบางอย่าง แต่นะ
ค่ะ
แต่นี้เราก็ต้องหาตัว A ก่อน
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถปรับตรงตัว A เลย ถ้าเราหาตัวกระตุ้นเจอ อย่างเงี้ยค่ะว่า เอ๊ะ ทุกครั้งที่ออกนอกบ้านอาจจะมีอะไรบางอย่างที่น้องเขาอยากได้ หรืออยากอะไร หรือพฤติกรรมแบบเนี้ยมันกำลังสื่ออะไร เช่น
อือฮึ
อาจจะรู้สึกไม่ชอบใจเลย หรือว่ารู้สึกกลัว รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องพยายามหาว่า
อืม
ความหมายที่น้องที่เขาแสดงออกเนี่ย มันแปลว่าอะไรก่อน อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนพออาจารย์พูดก็นึกขึ้นได้เลยค่ะว่าบางที
อือฮึ
เอ อาจจะเป็นเรื่องของแบบไม่อยากออกจากบ้านหรือเปล่า บางทีบางคนเขาเป็น type ที่แบบขี้กลัวขี้อายใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ชอบออกนอกบ้านไม่ชอบเจอคนเยอะๆไหมทำให้เขารู้สึกว่างอแงอยากกลับบ้าน
อือฮึๆ ๆ ๆ
อันที่สองก็คืออาจจะใช้พลังเยอะจนง่วงจนหิวรู้สึกคุณสถานที่ไม่คุ้นเคยอ่ะก็อาจจะทำให้งอแงได้ใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็อันที่สามอาจจะเป็นว่าเดินผ่านร้านของเล่นไหม <laughs> หรือสถานที่ที่ไปทำให้เย้ยยวนสายตาอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะอาจารย์
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อา <chuckles> ใช่ ใช่ๆ ๆ
ก็คือต้องหา A ให้ได้ก่อนหาสาเหตุว่าเฮ้ยจุดตรงนี้ปุ๊บเวลานี้ปุ๊บไทม์ไลน์นี้ปุ๊บมาทันทีเลยอาการงอแงแสดงว่าถ้ามันจำเพาะเจาะจงก็อาจจะมีสาเหตุใช่ไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่างอแงตอนออกนอกบ้านทำยังไงดีเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้
ค่ะ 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 ค่ะ
A เรารู้แต่
ค่ะ
C
ค่ะ
เราไม่รู้ A กับ B คืออะไรเพราะฉะนั้นต้องแก้ที่
ค่ะ
A กับ B ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เราสามารถแก้ที่ C ก็ได้ค่ะ เวลาที่น้องเขาแสดงพฤติกรรมแล้วเขาได้อะไรกลับมา
อ๋อ
อา
งอแงปุ๊บได้ลูกโป่ง
อันนี้ ใช่หรืองอ
อา
งอแงปุ๊บแม่มาสนใจมากอดทันทีอา อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราจะต้องประเมิน
อ๋อ อ
อา ว่าเอ๊ะ
ื
มันมาจากอะไร
ม
อย่างเงี้ย เราอาจจะต้องดูพฤติกรรมเนาะ แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูอะค่ะ ก็จะช่วยทำให้คุณแม่เข้าใจมากขึ้นว่า มัน จริง ๆ มันมาจากอะไรจริง
จริงเนาะเพราะบางทีถ้าแบบงอแงปุ๊บแล้วเราเข้าไปกอดเป็นอะไรหนึ่ง
ค่ะ อืม
สอง สาม สี่เอาของเล่นไหมกินขนมหรือเปล่าอาฉันรู้แล้วว่าฉันอยากกินขนมเอาเลยงอแงใช่ไหมคะขอดีๆแม่ไม่ให้เดินดีๆแม่ไม่กอดอาเดินยิ้มแจ่มใสแม่ไม่มาหา <chuckles> ก็จะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ <laughs>
เออก็เลยแบบเอาเลยนะคะสำแดงฤทธิ์เดชนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ดูที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
A B และ C เป็นหลักด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ
อือใช่ค่ะ ค่ะ